ใกล้เราได้พี่น้องใกล้สิ หมดพฤศจิกาแล้ววันนี้ก็สิท่านว่า ท่านว่า ท่านว่าก็สิ ไปทำบุญ น้ำแม่แตนเด้บ้านแม่แตนสิเฮ็ดอันปูปูนไอ้นั่น เฮ็ดผับป่าโรงเรียนห้วยเตย พอดีเพิ่นพอเพิ่นก็เอาซองมาให้แล้วจ้า ทางว่าหันได้ลง อันนั้นมันก็สิได้ เป็นเลี้ยงรุ่นเลี้ยงหยังไปจั่งซี้แหม มีคาราโอเกะ แม่แตนก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่า ให้พร้อม ผู้ละห้าละสิบเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซอยกัน บูรณะ บ้านวัดโรงเรียน เดี๋ยวยายแตนจะทำเป็นต้นผ้าป่า เลยนะคะ เป็นตัวแทนของ แฟนคลับแม่แตนแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยไปเลยเออพลอย
Why?
เออพลอยพลอยนอนแล้วอีหลานอนไปใส่ดูเบิ่งกระจกก่อน
No,
เออนอนหน่อยเออจอหน่อยโอ้ตาหวานแล้วตาหวานแล้ว
no.
หวานแล้วหวานแล้วตาน่ะ แต่ยายเบิ่ง
ครับครับ
โอ้ค่ะ ครับครับ ไอ้
ครับ
ขอบคุณครับ
ไว้
พลอย
ไว้
บายบายขอบคุณครับ
ไว้
บายบาย
ไป
อะบอย บอย บายบายขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ มื้อเช้านี่สัวสิแปรงฟันได้ไห้ไห้ซะก่อนจังแปรงฟันมันจังเห็นแขวหมด ง่ำแขวไว้ ซุมือนี่รู้เรื่องแล้วนี่
นู่นน่ะ
ขันขันไทยจังสี่สิมาดมย้ายสิดม ดมให้กำลังใจกันอ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยสวยจังเลยลูก
ไป
จ้า เอาเลยลูกเบ่งเลยเบ่งเลยลูก เออ เออ
ปลา
ปลาปลาแล้วอะไรลูก
ยิ้ม
อืม
ลูกโป่ง
อืมไอศครีมนี่ลูกโป่ง แล้วอะไรอีก
มังตา
อืมได้แล้วอะไรอีกลูก
มาเปิด
ข้าวโพดโอ้ย
ยิ้ม
เป็นเพื่อนไอศครีม โอ้ย
ปลา
จ้า
ปลาปลา
อันนี้ปูลูกปูอันนี้ปู นี่ปูนะ
ปู
อืมนี่ปูนี่ปลาจ้านี่ปลา
ปลา
นี่อะไรนะลูกโป่ง
ปลา
อันนี้ล่ม อันนี้ต้นไม้
อืม
อันนี้น้องเพชร เออนี่เพชร เพชร อันนี้ผมไหม อันนี้ใช่ผมไหม ผม หู หู โอ้ย โอ้
ตาตาตา
กัก เบ่งเด้อ
ตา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 
อืมเบ่ง
ตาตา
เอาเบ่งซะ เบ่งซะย้ายสิไป
ตาตา
เบิ่งอ้ายพลอย ไม่แม่สิไปเบิ่งให้พี่พลอยโกรธรู้ พลอยโกรธไหนไปเบิ่ง ไปฟังก่อน ปาด ปาดได้ยินเสียงหมดพี่ พูดนะ ฟัง